บ้างค่ะ ใครก่อนก็ได้ พูดถึงการประกวดในครั้งนี้กับประสบการณ์ตรง
อยากโชว์ความแซ่บแต่ละจังหวัดใช่ไหมให้เขาโชว์ความแซ่บแต่ละจังหวัดดีไหม
ค่ะใช่ค่ะ ได้ได้ค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรนี่
อ่ะใครก่อน
สวัสดีครับผมทีมภูเบศรอัฏฐอรุณวงศ์ครับ Mister Supranational กรุงเทพมหานครครับ ก็ผมได้เป็นตัวแทนของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็กรุงเทพที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่ากรุงเทพขึ้นชื่อในหลายอย่างนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ CNN ให้กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นอันดับหนึ่งอาหารข้างทางนะครับ ผมข้างถนนอันดับหนึ่งของโลกครับผม
อ่ะจังหวัดต่อไปไหนจังหวัดไหนแซ่บอีกบ้างครับโชว์หน่อยครับความแซ่บ
ครับผมธนเทพแสงพิจิตรครับตัวแทนของจังหวัดเชียงรายครับผม จังหวัดเชียงรายนะครับมีพื้นที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอยากจะให้เชิญชวนทุกคนไปนะครับ
โดยเฉพาะเชียงรายอากาศดีมากใช่ไหม
ใช่ครับอากาศดีมากโอโซนเยอะมากเลยครับต้นไม้เยอะมากครับ
อ่า รับรองว่าเห็นหนุ่มหล่อไม่พอนะอากาศดีแล้วรับรองว่า อายุอ่อนกว่าวัยแน่นอนไปที่เชียงรายอ่ะท่านต่อไปดีกว่าครับโชว์ของแซ่บ
ครับผมเราสวัสดีครับผมเมฆนะครับ Mister Supra กระบี่นะครับเราลองมาเที่ยวทางใต้ ดูบ้างนะครับเพราะว่าทางกระบี่นะครับตอนนี้นะครับเขาเปิดให้เป็น กระบี่เที่ยว 365 วันมาครั้งเดียวไม่เคยพอนะครับผมก็จะพาไปชมนะครับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็อาหารที่อร่อยรสแซ่บของจังหวัดกระบี่แน่นอนเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับร่วมเป็นกำลังใจ พวกผมและก็พวกพี่ๆที่ประกวด Mister Supra ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ ที่เหลือด้านหลัง
ครับผม
ส่ง
สวัสดีครับก๊อฟสุภเดชอัศวภกนะครับ MST 06ครับผม Mister Supra ฉะเชิงเทราครับ วันนี้ก๊อฟก็อยากจะมาแนะนำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะมีวัดสมานรัตนารามนะครับ วัดหลวงพ่อโสธรครับ เพราะว่าจังหวัดของเรานะครับ ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะครับ แล้วก็จะมีวัดต่างๆ ที่คนให้ความเคารพสักการะมากมายครับผม แล้วก็อย่าลืมผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ครับผม ขอบคุณครับ